ไบเดนกับการเก็บกวาดมรดกของทรัมป์ เราคงได้เห็นการประกาศชัยชนะของผู้ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา นั่นได้แก่นายโจไบเดน พร้อมด้วยคู่สมัครชิงรองตำแหน่งประธานาธิบดีของเขาอย่างกมลาแฮริส ทั้งคู่กำลังจะสร้างประวัติศาสตร์เมื่อโจไบเดนเป็นประธานาธิบดีที่เข้าดำรงตำแหน่งด้วยอายุมากที่สุดถึง 78 ปี และแฮริสกำลังจะเป็นรองประธานาธิบดีหญิงผิวดำเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา BFSS Talk EP ที่ 8 วันนี้เราเลยรวบรวมนโยบายการต่างประเทศและความมั่นคงที่น่าสนใจว่าเมื่อไบเดนขึ้นสู่ตำแหน่งแล้ว เขาเตรียมที่จะพลิกกลับนโยบายเหล่านี้ให้กลับไปสู่แนวทางแบบ Multilateralism หรือพหุภาคีนิยมอย่างไร ประเด็นแรก สหรัฐกับระบบระหว่างประเทศ ที่ผ่านมาในยุคของทรัมป์สหรัฐดำเนินนโยบายแบบ American First ใช้สหรัฐเป็นบทบาทหลักในเรื่องของการต่างประเทศ โดยไม่สนใจองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศต่างๆเลย บ่อยครั้งที่ทรัมป์วิพากษ์วิจารณ์สหประชาชาติ และประกาศตัวเป็นนักชาตินิยมมากกว่าที่จะเป็นนักโลกาภิวัตน์ นอกจากนั้นแล้วทรัมป์ยังละเลยพันธมิตรที่สำคัญอย่างนาโต้และชาติในยุโรป โดยมองในเรื่องของผลประโยชน์ต่างตอบแทนที่สหรัฐอเมริกาจะได้รับเป็นหลัก เราจะได้เห็นการวิพากษ์วิจารณ์งบประมาณทางการทหารของพันธมิตรในยุโรปและนาโต้ว่าน้อยเกินไป พึ่งพาสหรัฐมากเกินไป นอกจากนั้นเรายังได้เห็นการขู่และการเรียกร้องให้เกาหลีใต้จ่ายเงินมากขึ้นเพื่อคงสถานะและขีดความสามารถของกำลังทหารสหรัฐในคาบสมุทรเกาหลี ล่าสุดอย่างปัญหาโรคระบาดโควิด -19 สหรัฐเองก็ไม่ได้แสดงบทบาทการเป็นผู้นำโลกในการแก้ไขปัญหาโรคระบาด ได้แต่โจมตีรัฐบาลจีนและองค์การอนามัยโลกหรือ WHO จนนำไปสู่การยื่นเรื่องถอนตัวออกจากเป็นการเป็นสมาชิกองค์การอนามัยโลกเลยทีเดียว สิ่งเหล่านี้เป็นตัวอย่างสะท้อนว่าสหรัฐถอยห่างออกจากระเบียบโลกที่ตนเองวางเอาไว้ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมา โดยเฉพาะสหประชาชาติ องค์กรระหว่างประเทศอันเป็นผลผลิตของสหรัฐอเมริกาเอง ในยุคของทรัมป์จึงไม่สนใจการที่จะนำปัญหาต่างๆเข้าไปแก้ไขผ่าน องค์กรสหประชาชาติ หรือผ่านองค์การความร่วมมืออื่นๆ หรือใช้ระเบียบระหว่างประเทศที่อยู่บนพื้นฐานของกฎและกฎหมายระหว่างประเทศในการแก้ไขปัญหาต่างๆ จะใช้ก็ต่อเมื่อมองว่าเป็นผลประโยชน์แห่งชาติของสหรัฐอเมริกาเท่านั้น นอกจากนั้นแล้วสหรัฐอเมริกาเองทั้งทรัมป์และรัฐมนตรีต่างประเทศของเขาอย่างไมค์ปอมเปโอยังเคยออก ความเห็นในการที่ต้องการจะปฏิรูปองค์กรระหว่างประเทศหลายๆองค์กรทั้ง องค์การการค้าโลกหรือแม้แต่สหภาพไปรษณีย์สากล ไบเดนได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนในบทความของเขาที่ตีพิมพ์ใน Foreign Affairs ว่าสหรัฐจะต้องกลับไปนำอีกครั้งหนึ่ง ตลอด 70 ปีที่ผ่านมาสหรัฐเป็นผู้นำในการสร้างกฎกติกาในระบบระหว่างประเทศเพื่อก่อร่างสร้างสถาบันที่จะชี้นำให้ชาติต่างๆสร้างความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน ทั้งนี้ถ้าอเมริกายังคงสละความรับผิดชอบในการเป็นผู้นำโลกเหมือนที่ทรัมป์ทำอยู่นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นไบเดนบอกว่าจะมีอยู่ด้วยกัน2ประการก็คือมีคนขึ้นมาทำแทนสหรัฐ ซึ่งจะไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์ต่อผลประโยชน์แห่งชาติของสหรัฐและค่านิยมที่สหรัฐยึดถือเป็นหลัก หรือถ้าไม่มีใครมาทำแทนสหรัฐโลกก็จะเกิดความโกลาหลซึ่งไม่เป็นประโยชน์ต่อสหรัฐอเมริกาเช่นกัน เมื่อไบเดนขึ้นสู่ตำแหน่งอย่างสมบูรณ์เขาจะยกระดับการทูตให้เป็นเครื่องมือหลักในนโยบายการต่างประเทศและกลับไปลงทุนในกำลังการทูต และนำการทูตของสหรัฐกลับไปอยู่ในมือของนักการทูตมืออาชีพ นอกจากนั้นแล้วนะครับไบเดนยังชัดเจนที่จะนำหน้าในการกดดันต่อต้านความแข็งกร้าวของรัสเซียด้วยความร่วมมือแบบนาโต้ สหรัฐจะต้องกลับมารักษาขีดความสามารถทางการทหารของพันธมิตรเอาไว้ให้ได้ ซึ่งจะนำไปสู่ประเด็นต่อไปที่น่าสนใจนั่นก็คือสหรัฐกับคู่ขัดแย้งในแต่ละภูมิภาค คู่ขัดแย้งสำคัญที่เรามองเห็นหลักๆตอนนี้ที่สหรัฐ กำลังที่จะ ต้องเจรจาด้วยนะครับ ถ้าเราไม่พูดถึงจีนซึ่งเป็นในเรื่องของการแข่งขันมหาอำนาจแล้ว ในตะวันออกกลางทรัมป์ล้มข้อตกลงพหุภาคีนิวเคลียร์อิหร่านที่โอบามาและซึ่งในสมัยนั้นไบเดนเป็นรองประธานาธิบดีเนี่ยทำเอาไว้ ทำให้อิหร่านมีข้ออ้างในการหวนกลับไปพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ประกอบกับการที่อิหร่านพยายามก้าวขึ้นมามีบทบาทเป็นเจ้าในภูมิภาคผ่านการสนับสนุนการก่อการร้ายและเข้าไปเป็นผู้เล่นในอิรักและอัฟกานิสถาน เรียกได้ว่าเสถียรภาพของตะวันออกกลางถูกสั่นคลอน ความพยายามการถอนทหารของโดนัลด์ทรัมป์ยิ่งทำให้ดูว่าสหรัฐอเมริกานั้นเสื่อมถอยในตะวันออกกลางเป็นอันมาก แม้ในภายหลังสหรัฐจะประสบความสำเร็จในการสร้างดีลสันติภาพระหว่างอิสราเอลกับ UAE ก็ตาม แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เสถียรภาพในตะวันออกกลางนั้นคลี่คลายลงไปได้นะครับ กับเกาหลีเหนือทรัมป์พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์และเจรจากับคิมจองอึนโดยตรงแต่ทุกอย่างสุดท้ายก็ล้มเหลวไม่เกิดอะไรขึ้นตามข้อตกลงและไม่สามารถคุยกันได้ในเงื่อนไขของการปลดอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือเลย สุดท้ายการเจรจาก็ล่มลงไปอย่างไม่เป็นท่าไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน สุดท้ายเกาหลีเหนือก็กลับมา ทดลองขีปนาวุธนะครับกลับมาจัดการสวนสนามอย่างยิ่งใหญ่และกลับมาประกาศก้าวที่จะแข็งกร้าวและ คิดถูกแล้วที่ตัวเองมีอาวุธนิวเคลียร์เหมือนเดิม งานสำคัญของไบเดนคือการที่จะต้องนำอเมริกากลับไปนั่งหัวโต๊ะอีกครั้งหนึ่งแสดงความเป็นผู้นำโลกด้วยการแก้ปัญหาผ่านกลไกพหุภาคีและการสร้างกลไกแห่งสันติภาพ โดยการนำอิหร่านและเกาหลีเหนือกลับสู่โต๊ะเจรจาแบบพหุภาคีให้ได้เหมือนเดิม ซึ่งก็ดูอีกทีว่าจะเป็นงานง่ายหรือไม่นะครับ และใช้ระบบระหว่างประเทศในการกดดันทั้งสองประเทศนี้ให้ยอมทำตาม หลังจากก่อนหน้านี้ทรัมป์พยายามที่จะใช้มาตรการที่เราเรียกว่า maximum pressure กับอิหร่านมาแล้ว แต่ก็ยังดูเหมือนจะไม่ได้ผล กับเกาหลีเหนือก็ถึงขั้นลงทุนไปเจรจาด้วยตัวเอง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผลเช่นกัน เป็นไปได้ว่าไบเดนคงจะหวนกลับมาสู่การใช้กลไกในระบบระหว่างประเทศนี่แหละ พร้อมกับพันธมิตรนะครับของสหรัฐอเมริกาเอง เข้ามาในการที่จะเจรจากับทั้งสองชาติ นอกจากประเด็นในเรื่องของนโยบายการต่างประเทศและความมั่นคงที่กล่าวมาแล้วนั้น ยังมีทั้งประเด็นในเรื่องของปัญหาสงครามการค้าที่ไบเดนก็อาจจะลดการกดดันจีน เพราะไบเดนให้ความเห็นว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องกดดันจีนขนาดนั้น แต่ทำอย่างไรที่จะสหรัฐจะสร้างพันธมิตรที่จะมี ผลผลิตทางการค้าที่นำเข้าไปสู่ตลาดเพื่อให้ คนอื่นๆเลือกใช้หรือทำการค้าแบบ ยุติธรรมเป็น fair trade และมุ่งมั่นสร้างเทคโนโลยีที่อเมริกายังตามหลังจีนให้ มีเทคโนโลยีที่สามารถจะใช้งานเองได้ โดยที่ มีผลประโยชน์ต่อแรงงาน มีการดูแลสิ่งแวดล้อม และมีการค้าที่ยุติธรรม และสุดท้ายในเรื่องของสิ่งแวดล้อม การถอนตัวออกจากความตกลง Paris Agreement ที่เป็นความตกลงในการลดการแพร่คาร์บอนและลดโลกร้อนเนี่ยเพิ่งจะมีผลอย่างเป็นทางการนะครับในการถอนตัวของสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โจไบเดนกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าเขาจะนำอเมริกากลับเข้าสู่ความตกลงปารีสตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับตำแหน่ง ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เราพอจะสรุปได้ว่าที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยดำเนินนโยบายโดยการใช้สหรัฐอเมริกาเป็นบทบาทหลัก และละเลยการใช้ระบบระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นระบบที่สหรัฐอเมริกาวางไว้เขียนกฎเอาไว้ หรือสร้างรูปแบบแบบนั้นเอาไว้ ซึ่งรูปแบบแบบนั้นเนี่ยนอกจากที่จะแน่นอนว่า ฟังก์ชันหลักก็คือการรักษาผลประโยชน์แห่งชาติให้กับสหรัฐเป็นตัวที่คอย รักษาผลประโยชน์แห่งชาติให้สหรัฐในทุกๆด้าน ทั้งด้านการค้าเศรษฐกิจและความมั่นคง แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่า ตัวระบบระหว่างประเทศที่สหรัฐสร้างไว้เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกมีเสถียรภาพ นะครับอย่างน้อยโลกก็ไม่ต้องเผชิญกับสงครามใหญ่เหมือนสมัยสงครามโลกครั้งที่1หรือครั้งที่2มาเป็นระยะเวลาได้อย่างน้อย70กว่าปี เพราะฉะนั้นความหวาดระแวงอย่างหนึ่งในหมู่นักวิเคราะห์ที่ผ่านมาก็คือการที่ทรัมป์ดำเนินนโยบายแบบนี้ทรัมป์เนี่ยละเลยระเบียบระหว่างประเทศที่มันสร้างเสถียรภาพแต่นำกลับไปสู่การดำเนินนโยบายที่เราเรียกว่าเป็นการ balance of power หรือถ่วงดุลอำนาจใช้การกดดันระหว่างรัฐต่อรัฐการทำ trade war สงครามการค้าการเผชิญหน้าการเข้าไปลาดตระเวนยั่วยุหรือการเพิ่มกำลังทหารในบางจุดบางพื้นที่เพิ่มการเผชิญหน้าระหว่างกันมันทำให้เสถียรภาพในโลก มันสูญสิ้นลงไปและอาจจะนำไปสู่สงครามใหญ่ได้เพราะที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์สงครามใหญ่ทุกครั้งที่กลายเป็นตัวแบ่งประวัติศาสตร์โลกนั้นล้วนเกิดจากความล้มเหลวของระเบียบระหว่างประเทศที่ไม่สามารถที่จะสร้างเสถียรภาพหรือสันติภาพบนโลกได้ เมื่อ เป็นเช่นนี้เมื่อไบเดนขึ้นมาความหวังอย่างหนึ่งก็คือการนำอเมริกากลับไปสู่แนวทางของการเป็นพหุภาคีนิยมและเล่นเกมของตัวเองโดยใช้ระเบียบระหว่างประเทศในการคุมเกมเพราะนั้นบทบาทนำของอเมริกาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ต้องไปดูว่าผลประโยชน์แห่งชาติของสหรัฐจะ เกิดขึ้นโดยที่มีผู้ได้รับผลกระทบอย่างไรแต่ที่แน่อย่างน้อยผลดีต่อโลกก็คือเสถียรภาพหรือบรรยากาศความตรึงเครียดอาจจะลดน้อยลงก็เป็นได้ วันนี้ Bear Forum for Security Studies ก็คงจะขอจบ BFSS Talk ใน EP ที่ 8 ไว้เพียงเท่านี้นะครับยังแนะนำติชมกันเข้ามาได้อยากจะฟังเรื่องอะไรหรืออยากจะพูดคุยอะไรกับเรานะครับถ้าท่านชอบอ่านบทความเราก็มี เพจ Facebook แล้วก็ blockdit นะครับก็ตามชื่อที่ขึ้นอยู่เลยรวมไปถึงเรามีพอดแคสต์ที่มีอยู่2รายการคือรายการเล่นทหารกับรายการ The Opinion ให้ทุกท่านฟังในทุกช่องทางของพอดแคสต์นะครับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ